ครับ หลังจาก เสียบผมก็ข้ามขั้นตอนไปเลย หลังจากเสียบ แจ็ค กับนาฬิกาเพื่อกระตุ้นการทำงานก่อนแล้ว แล้วก็ ชาร์จกับ USB ก็จะมีภาษาให้เลือก มีทุกภาษาครับ อิตาเลียน ญี่ปุ่น เกาหลี นะมีรัสเซียด้วย รัสเซีย สโลวัก เซอร์เบียนะ และแล้ว ข่าวดีครับ มีภาษาไทยด้วยครับ ภาษาไทย เสร็จแล้วก็ next เวลาเลือกเขตเวลาก่อนครับ เขตเวลา ของเราจะต้องเป็นบางกอก ก็หาบางกอกก่อน ลอนดอน โรม รัสเซียน มีไคโรอีก เมืองนรก เดี๋ยว มาโคก็ไม่เอา ยังไม่ได้ไป เดี๋ยวบางกอกผมอยู่ไหน บางกอก เดี๋ยว เลื่อนมัน เจอแล้วนี่ครับ บางกอก อย่าไปเลย บางกอก จะบอกให้ เน็ก ตั้งวันที่และเวลา ก็ขณะนี้เวลา 12:56 น.วันที่ 2 เดือน 4 2013 2556 ไม่มี 56 เป็น 2013 next เวลา 12 เลยป้ายกลับยูเทิร์น 12 ก็ 50 57 2 50 59 54 55 57 next โอเค สตาร์ท โชะ ทีนี้ก็ next หมุน เดี๋ยวนะครับ next next ได้อย่างเดียวเลย Save โอเค ผ่าน product code เดี๋ยวผมต้องจดไว้ก่อน โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทำนาฬิกาให้ เรียบร้อยก่อน สวัสดีครับ